Because I don't want, I don't want, I don't wanna be in Helsinki art scene. I don't want, I don't want, I don't wanna be in. I don't want, I don't want, I don't wanna be in Helsinki art scene. I don't need, I don't need, I don't need to be in Helsinki art scene.
สวัสดีครับ คุณกำลังชม VAST Studio และอยู่กับผมณัฐวิทย์นะครับ ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอ เจ็ด วิธีเอาตัวรอดเมื่อเจอผี จะเป็นยังไง ไปชมกันเลย จุกรูจุกรูนะฮะวันนี้ก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องของการเอ่อสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง ตากูฝาดไปหรือเปล่าวะฉันเลย <laughs> ผี ผีใช่ไหม ผีใช่ไหมได้เดี๋ยวเจอลองที่แป๊บนึงอุ้ยผีหลอกเออมามามาลงหม้อซะดีๆผี เข้าไปแล้วเนาะ มาลงหม้อซะดีๆกลัวไม่หม้อเนี่ยฮะฮะกูนี่หมอผีเก่านะเว้ย มึงจะไม่ลงหม้อดีๆใช่ไหมฮะมึงจะลงหรือไม่ลงไหมมึงไม่ลงใช่ไหมได้โอ้
เพื่อนเล่นมึงเหรอ
แม่แก้วพ่อแก้วอยู่ไหน ผีหลอก โอ้ยกี่โมงกี่ยามแล้ววะเนี่ยไม่มาสักทีวะ แม่งให้กูรออยู่คนนี้คนเดียว มึงเป็นอะไรตายวะ
รถชนตาย
รถชนกระจอกกูเนี่ย ฆ่าตัวตายมึงอะตายกระจอกกูเนี่ยเต็มใจที่จะฆ่าตัวตายนะเว้ยมึงอะผีกระจอกผีอย่างกูเนี่ยเตรียมตัวเตรียมใจตายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นกูไม่กลัวมึงหรอก อุ้ย โอ้โห พอดีเลยพอดีเลยเงินกูกำลังขาดพอดีเลยเนี่ยโอ้โหช่วงนี้ไม่มีตังไงอืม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 สามตัวบนสองตัวล่างแน่นอน ค่อยเห็นเลยวะ ไม่มีเลขเหรอวะ แม่งตรงนี้ไม่มีแล้วต้องขอตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน อุ้ยให้หวยดีนะผีตัวเนี้ยเลขสองนี่ว่าข้างล่าง อืมขูดตรงไหนขูดขูดขูดอืม เจอแล้วเจอแล้วสามโอเคสามสองขอบคุณมากผีเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวพาบุญไปให้ โอ้ยกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยไอ้ตูนก็ไม่มารับกูสักทีแม่งดูสองทุ่มสี่สิบสี่มาช้าจังเลยวะอุ้ย ใครวะแปลกๆ เออ เฮ้ยผี เออผีกว่าผีกว่า ผีกว่า อืม หลวงพ่อจัดการเลยครับ
เหี้ย กูยังไม่ได้หลอกเลย
อะไรเนี่ยฮะ เสื้อผ้าไปเปื้อนอะไรมาเนี่ยฮะ บ้านช่องไม่ยอมกลับ อืมหัวเราะแบบนี้จะลากผู้ชายไปกินที่บ้านใช่ไหมฮะ ตอบไม่ตอบฮะ ฮะยังหัวเราะอีกเหรอเพื่อนเล่นเหรอฮะมานี่เพื่อนเล่นใช่ไหมฮะผีเหรอมานี่เลยไปกลับบ้านเลยกลับบ้านกลับบ้านกลับช่องเลยไปมานี่ไอ้ผี เจอมึงอีกแล้วเหรอฮะมึงไม่เลิกจองล้างจองฐานกูสักทีเหรอเมื่อไหร่มึงจะไปบุญไปเกิดกับเขาเนี่ยฮะผีตัวอื่นเขาไปบุญไปเกิดกันหมดแล้วเดี๋ยวแต่มึงเนี่ยฮะไม่มีใครทำบุญให้อ่ะใครทำบุญกับกูกูพาเข้าวัด โอ้ เป็นยังไงบ้างครับกับ 7 วิธีเอาตัวรอดเมื่อเจอผีถ้าเพื่อนๆชอบวิธีไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วอย่าลืมเข้าไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook ของพวกเราได้ที่ลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ